ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะ เดี๋ยว part นี้ผมก็จะมาฉลองครับ เอลืมเปิดคลิปตัวเองโทษลืมเปิดหน้าช่องตัวเองครับ โทษทีแป๊บนึง www.youtube.com นะครับ ลืมเปิดหน้าช่องตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาฉลองก็คือ ตอนนี้เรามี 327 Subscribe และ 144 วิดีโอครับ แล้วก็เข้าไปดู แต่จริงๆวิดีโอ 190 รายการนะครับ ถ้าเกิดว่า รวมจริงก็ 190 นะครับ เกือบจะ 200 แล้ว ชีวิตนี่เอาไว้ถึงพันน่ะ แล้วก็คนดู 65,759 รอบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากตบมือ โอเค ต่อไป ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาโชว์ว่า ช่องเพื่อนผมมันมีช่องอะไรบ้าง อันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำโอเค ช่องแรกนะครับ โทษทีครับรับกอซ่านะครับ ช่องนี้เกี่ยวกับการรีวิวสกุชชี่ มีสลามบ้างนิดนึงครับ แต่คลิปแรกนี่เป็นคลิปของพี่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ติดตามเนาะคลิปนี้ก็ติดตามไปด้วยกัน บางอันก็ติดตามนะครับ ซึ่งมีวิดีโอ เดี๋ยวต้องไปค้นในเน็ตอีกรอบหนึ่งประวิกรซ่า นี่นะครับ 11 วิดีโอครับ 11 วิดีโอ คนติดตาม 833 คนเยอะกว่าผมนิดนึง วิว 35,694 เทียบผมแล้วผมวิวเยอะกว่านิดนึง แต่เขา subscribe เยอะกว่า ผมว่าวิวน่าภูมิใจกว่าครับ วิวมันได้โฆษณาครับ <laughs> พูดงี้ก็น่าจะรู้นะครับเพราะผมใช้โฆษณาครับ ช่องผมนะ อันนี้ไม่รู้ใช้เปล่าไม่เคยเห็น แล้วก็นี้ครับ กิตพจน์ทองยศนะครับ ซึ่งผมก็ต้องมานั่งเอาไป search ใหม่ครับ พอดีว่าเขามี12 subscribe นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะเป็น cast เกมที่ cast ไปทั่วครับ แล้วก็ชื่อเกมก็ไม่ได้บอกครับ แต่จะบอกเป็นชื่อว่ามาทำอะไรในเกมนั้นแทนครับ ฉลามโหดครับ ดูครับ จริงเป็นชื่อ Hungry Shark นะครับ งั้นเดี๋ยวมา search คำนี้ในเน็ตกันเลย โอ้โห หายไปตัวหนึ่งแป๊บนึงครับหาไม่เจอเลยหายตัวหนึ่ง นี่นะครับ 39 วิดีโอครับ ก็ถือว่าเก่งกันนะ ต่อไป The Hunter of Rising นะครับ อันนี้เป็นช่องของบอส ลืมบอก อันนี้ช่องของฟ้าพาราดานะครับ อันนี้ช่องของบอสกิตพจน์ทองยศนั่นแหละครับ ตามชื่อช่อง อันนี้ The Hunter of Rising ของภูนะครับ ซึ่ง3 subscribe วิว เดี๋ยวรวมให้ครับ ต้องนั่งรวมครับ 6บวก10 16 22 25 27 แล้วก็ 31 ครับ 31 วิวครับ แล้วก็เอาคำนี้กลับไป search ด้านนอกใหม่นะครับ แล้วก็มีอันเขียว2วิดีโอ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูจริงๆนะครับวิดีโอ10รายการนะครับ มันมั่วครับ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้ววิกรซ่านี่ก็ อันนี้จริงๆก็ถ้าดูดีๆก็มีวิดีโอ87รายการนะครับ YouTube มั่วไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็นี้ Answer Channel ครับ ช่องของรีบาวเองก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว9 Subscribe ครับ วิว ต้องเดี๋ยวผม search ดูก่อนนะครับ ซึ่งคนนี้เขาติด Undertale นะครับ Five Nights Freddy ก็ติดบ้างนะครับ แล้วก็ intro นี้ ซึ่งผมขอวิจารณ์หน่อยว่า ช่องเก่าเขาจริงๆ ชื่อเก่าเขาชื่อ Fucker Gamer ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะ ผมไม่เซ็นเซอร์นะ โอเค งั้นก็ search เลย ซึ่งเขามีทั้งหมด 19 วิดีโอครับ คนติดตาม 9 แต่มันไม่แสดงวิวครับ น่าเสียดาย ซึ่งผมก็ต้องไปหารายละเอียดดูเองว่าวิวมันเท่าไหร่ 14บวก11 25 25บวก31 ก็เท่ากับ 56 56บวก4เท่ากับ 60 64 แล้วก็ 64 72 แล้วก็ 86 นะครับ คิดช้าหน่อย แล้วก็ 90 แล้วก็ 101 101 วิวครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็การรีวิวช่องเพื่อนครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นอะไรตลกหน่อยนะครับ ซึ่ง Ctrl Shift T นะครับผมจะเรียกช่องทั้งหมดกลับมานะครับ จะเรียกช่องทั้งหมดกลับมาทำไม เอาแกล้งครับ วันนี้มันจะมาเล่นเกียร์นะครับ สิ่งนั้นเขาก็เรียกว่า นี่นะครับ Inspect Element ครับ นี่ครับ 30,000ใช่ไหมอ่ะ หนึ่ง <laughs> นี่ครับการเล่น Inspect Element ครับ ผู้ติดตามนะครับ Inspect Element ครับ แต่มันไม่ส่งผลต่อโลกออนไลน์จริงนะครับ ลบ99ครับ ลบ999โอ้โห เหี้ยยังโหด เป็นสมาชิกเมื่อ Inspect Element ครับ เป็นสมาชิกเมื่อปี วันที่จะเอาวันนี้นี่แหละครับ 18 เดือนมคครับ มคแล้วก็ 2017 วันนี้ <laughs> อ่ะ เอาให้กวนๆไปเลย 18 มคปี อ่ะ อันนี้มันเยอะเกินนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น 20 1987 ครับ <laughs> ก่อตั้งแต่ปี 1987 วิวหนึ่งครั้งผู้ติดตามลบ99 โอ้โห มุกเกรียนมากครับ นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากลาวิกรฟ้าเป็น N นี่นะครับ เขียนว่าลาวิกรซ่า หาคำนี้ก่อนคำว่าลาวิกรซ่านะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า เล่น Inspect Element เล่นนะครับ ไอหาซ่า โอ้โหเกรียน จากนั้นทำอะไรต่อครับ แคปรูป โอเคยังอัดอยู่นะ ไม่ทำอะไรครับ แคปรูปครับ แคปรูปแล้วก็เก็บไว้ครับ ซึ่งแคปรูปเนี่ยผมใช้ปุ่ม print screen เอามา paste ในโปรแกรม Paint แล้วค่อย save ครับ คลิปนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมาแกล้งเพื่อน บวกรีวิวช่องเพื่อนบวกแกล้งเพื่อนนะครับ save ครับ ตั้งชื่อว่า ไอหาซ่าครับ นี่ครับ <laughs> ช่องไอหาซ่า โอ้ ยังเกรียนอ่ะ ต่อไปก็กิตาโคตรทองยศครับ เราจะมาแกล้งเขากัน โดยการเปลี่ยนรูปโดยการ inspect element นะครับ <laughs> นี่ครับ ไม่มีรูปครับ <laughs> ผู้ติดตามครับ เขียนว่า 12 ใช่ไหม 0 โอ้โห มุกเกรียนมากครับ ชื่อกิตาโคตรทองยศใช่ไหม นี่ เอาชื่อนี้ไปว่า ชื่อนี้มีเกียรติมากครับ นี่ครับ ชื่อนี้มีเกียรติมากครับ โดนัลด์ทรัมป์ <laughs> เขียนไม่ได้เลยนะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไร ผมก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้อยู่ดี โดนัลด์ทรัมป์ โอ้โห โดนัลด์ นี่ครับไลน์ <laughs> โอ้ยังเกรียน ต่อไปแล้ว The Hunter of Rising นะครับ หนึ่งขั้นตอนต่อไปกับแคปรูปครับ เก็บครับ จากนั้นครับ เซฟ แกล้งเพื่อนครับ เซฟ โดนัลด์ ทรัมป์ ช่องนี้ครับ ช่องโดนัลด์ทรัมป์ โอ้โห มันเหมือนกันแกล้งเพื่อนด้วย Inspect Element นะครับ ต่อไปครับ The Hunter of Rising นะครับ ช่องนี้ก็จะแก้อะไรดีอะ The นี่ก็นมโบเลยอะ นี่ครับ จัดไปครับ The Noob ครับ The Noob <laughs> เป็นยังไงล่ะ ต่อไปครับ แก้ครับ ผู้ติดตามครับ อันนี้เพื่อนผมครับ ผมก็เลยต้องแบบว่า ผมจะต้องให้เกียรติเขาหน่อยครับ เขาเป็นเพื่อนสนิทผมนะครับ เปลี่ยนไปเลยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ภูเพชรอยู่ยอด ใส่ชื่อเขามาเต็มที่ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูเพชรอยู่ยอดนะครับ ติดตามแล้ว ผู้ติดตามครับ นี่ครับ ผู้ติดตามใช่ไหม นี่ครับ ทูทิปเทค ทูทิปเลเบลครับ อันนี้นะ ผู้ติดตาม จัดไป นี่ครับ ผู้ติดตามก็ โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับ ความโหดของนี่นะครับ จริงๆคลิปนี้เขาตั้งชื่อผิดนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปครับเราจะมาแกล้ง โอเค แคปรูปก่อนไป จากนั้นก็ save as นะครับ ขอตั้งชื่อว่าภูเพชรละกัน ขี้เกียจเขียน อ่าฮะ ต่อไปช่องนี้ครับ Excel Channel ครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อครับ เป็น กาก Channel ครับ <laughs> ต่อไปครับ Inspect Element นะต่อไป นี่นะครับ ข้อความเขียนว่า 9 ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็นครับ 0 0 คนครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเลยว่า Vlog 2นั่งขี้ <laughs> ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มันจะกินอยู่อันต่อไป นี่ครับ นี่ครับนั่งขี้ครับ นั่งขี้ นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่คนนี่ครับเรียบร้อยครับ แกล้งรีบาวครับ โอ้โห ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่คนที่กากที่สุดในโลก <laughs> คือวีล็อก2 Subscribe 0นะครับเอาติดป้าย cap screen ครับ cap ไปเลยนะครับ อันนี้ลืมปิดครับ <laughs> นี่นะครับ paste มาครับ save as ครับตั้งชื่อว่ากากครับ กาก <laughs> ก็เสร็จแล้วนะครับการแกล้งผมต่อไปเรามาเชิดชูตัวเองกันดีกว่า ผมจะมาเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นผมจะเปลี่ยนตัวเองให้มีฐานะมากเลย God TPFTTV God พระเจ้าครับ ไอ้นี่เขาผู้ติดตามครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไปดูในเกี่ยวกับก่อน ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ จะได้คงความ PPFTTV ไว้ครับ นี่ครับผู้ติดตามต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับ Inspect Element โอเค นี่ครับ เปลี่ยนเป็นนี่ครับ นี่เลยครับ เลขนี้ครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ คุณไม่จำเป็นต้องกดติดตามตัวเองครับ มันอยู่ในนี้ครับ แถวนี้แหละ Inspect Element ต่อไป นะครับ ผู้ติดตามอันนี้ไง นี่ครับ ผู้ติดตามครับ โอ้โห ต่อไปครับ นี่ Inspect Element เหมือนกันครับ ต่อไปครับ ผู้ติดตาม โอม ดู แล้วก็นี่ครับ ดู 60,000 กว่าครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น นี่ครับ คนดูเยอะมากครับ 48 70 โอ้โห เป็นสมาชิกเมื่อกี้นี้ครับ <laughs> เป็นสมาชิกเมื่อกี้นี้ครับ อ่ะ นี่ครับ แกล้งกวนตีนครับ เป็นสมาชิกเมื่อกี้นี้ แล้วก็ 2017 ครับ เป็นสมาชิกเมื่อกี้นี้ครับ คือเป็นสมาชิกเมื่อกี้นี้แล้ว คนติดตามเยอะมาก แต่ทำไมเลื่อนไม่ไป โอเค มันไม่ไปครับ 2017 อ่ะ 2017 ครับ เนี่ยเพิ่งมาดูวิว Holy shit นะครับ เนี่ยครับ แกล้งไปครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ สำหรับการกวนตีนช่องนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ